แนวทางสร้างชีวิตเริ่มที่จิตคิดผ่องใส พอเพียงเคียงไกลใจวิถีไท ให้
ครับสวัสดีครับผมครูเกล้าครับครูกศนตำบลเกวียนหักนะครับวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำการปลูกผักบุ้งลอยฟ้านะครับเอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการปลูกผักบุ้งลอยฟ้าเนี่ยต้องเตรียมวัสดุหรืออุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็น กาบมะพร้าวนะครับที่ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะหาซื้อได้ตามร้าน ร้านปลูกต้นไม้นะครับจะมีขายอยู่แล้วนะครับกาบมะพร้าว นะครับอุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตะแกรงแบบนี้ครับ ที่มันจะมีรูแบบนี้นะครับตะแกรงแบบนี้นะครับอันนี้ตามร้านยี่สิบบาทมีขายนะครับแบบนี้ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็น กระป๋อง ที่เป็นถาดนี้ครับใส่น้ำ นะครับ ผมซื้อมาสองชิ้นนะครับ และ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือเมล็ดผักบุ้งนะครับจะเป็นซองแบบนี้หรือตามร้านทั่วไปก็จะมีขายนะครับร้านพวก ขายเมล็ดพันธุ์นะครับแบบนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องสำหรับเอาไว้เตรียมแช่น้ำนะครับเดี๋ยวที่การทำแบบไหนไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอากากมะพร้าวนะครับที่เราซื้อมานะครับหนึ่งถุงแล้วแต่นะครับหนึ่งถุงต่อ อ่า หนึ่งถาดก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะมากเทนะครับแช่ไว้ถ้าอยากให้ น้ำมันซึมเข้าไปแบบ เยอะๆนะครับก็ประมาณ สามวันครับ ประมาณสามวันนะครับ นะครับแช่ไว้เลย สามวันคือให้น้ำเขาซึมนะครับ
เราก็รับซื้อนะครับ
ถ้าวันเดียวมันมันจะยังไม่ซึมเข้ากากมะพร้าวนะครับ
เชิญครับวันนี้ก็ได้นำเอาตู้ถังกระมังกระติกน้ำกระทะไข่ไก่ หรือว่าจะเป็นเสื่อสาดลายเอ
สามวันนะครับ
บี ซี ลายกอไก่ขอไข่
ส่วนอ่า
เราก็นำมาแลกกับโทรศัพท์มือถือเก่ามือถือพังแท็บเล็ตเก่าแท็บเล็ตพังเชิญครับ
เม็ด ส่วนเม็ดผักบุ้ง ส่วนเม็ดผักบุ้งนะครับให้เอาแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ
นำมาแลกที่หน่วยรถบริการของเราได้นะครับ
หนึ่งคืนนะครับหลังจากที่เราแช่อันนี้ไป
มาครับรถหน่วยบริการรับแลกโทรศัพท์มือถือเก่าโทรศัพท์มือถือพัง
ไปได้สองคืนก็ได้นะครับ เราแช่กากมะพร้าวเนี่ยทั้งหมดสามคืนนะครับส่วนเม็ดผักบุ้งเนี่ยคือหนึ่งคืนนะครับ
หรือท่านจะเอามาขายที่หน่วย
อ่ะเราแช่ไว้ ไว้สามคืน นะครับ ส่วนเม็ดผักบุ้งคืนที่สองเนี่ยให้เราแช่เม็ดผักบุ้งได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ปลูกพร้อมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูอีกอ่าอีกสามวันนะครับว่า เราจะทำยังไงกันต่อนะครับ ครับ หลังจากเราแช่กากมะพร้าวไว้ครบสามวันแล้วนะครับ พร้อมกับ เมล็ดของผักบุ้งนะครับหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็จะมาทำวิธีการปลูกกันได้เลยนะครับ เราก็จะเทน้ำเนี่ยนะครับ ให้พอดีกับ ก้นตะกร้าคือตัวนี้นะครับ คือเราเอาตะกร้าใส่ไปก่อนเนาะแล้วค่อยกะระดับนะครับ ว่าน้ำเนี่ยอยู่ระดับก้นตะกร้านะครับ หลังจากนั้นก็นำ กากมะพร้าวเนี่ยนะครับ ที่เราแช่น้ำเนี่ยไปใส่ใน ในตะกร้านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับแบบนี้เลยนะครับ ให้มันพอดีไม่ต้องเยอะมากนะครับ กากมะพร้าวนี่เราจะไม่ใส่เยอะนะครับ จะใส่พอประมาณนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเมล็ดผักบุ้งของเราที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ มาโรยใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะโรยไปเลยนะครับ โรยให้ทั่วครับ ไม่ต้องโรยอ่าไม่ต้องโรยหนามากก็ได้นะครับ เพราะเพราะว่าถ้าเราโรยหนามากเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นกระจุกนะครับ ต้นมันก็อาจจะ ไม่สมบูรณ์หรือหรือไม่ต้นไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเราอยากให้มันขึ้นแบบต้นใหญ่สวยๆก็ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็ ทิ้งไว้สิบห้าวันนะครับ แล้วก็สามารถตัดผลผลิตได้เลยนะครับ ก็สามารถเอามาทำกินก็ได้ หรือนำไปขายก็ได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วอีกช่วยลดต้นทุนการผลิตได้มากเลยนะครับ ยังไงก็ ลอง ทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ คราวนี้ประโยชน์ของการปลูกผักบุ้งลอยฟ้านะครับหนึ่งไม่ต้องใช้ดินครับสองเราสามารถหาซื้อวัตถุดิบเนี่ยได้จากตามท้องตลาดซึ่งราคาไม่แพงนะครับสามสามารถปลูกกินเองปลูกรับประทานเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อในราคาที่สูงตามท้องตลาด ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับใน ในยุคของ เศรษฐกิจแบบนี้อีกอย่างเป็นเกี่ยวกับโรคโควิดด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็อยากฝากทุกท่านนะครับที่ เรียนรู้จาก คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ